ราคาผักวันนี้ ปลูกผักขาย เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กวางตุ้งใบ วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวัน วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกจีน วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหล่ำปลี วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหางหงส์ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด ยี่สิบห้า กรัม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด สิบ กรัม วันนี้ หกสิบ บาทต่อมัด ผักขึ้นช่าย วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน วันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดง วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกเหลือง วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอก วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ยี่สิบห้าบาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือก วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้แปดบาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้สามสิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ สามสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำ วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรสีเมืองเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายเบอร์ใหญ่ วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดสิบกรัม วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ผักปลัง วันนี้ สามสิบ บาทต่อกรัม ผักสลิด วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวปลี วันนี้ สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด บี วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอท วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ วันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ หกร้อย บาทต่อ หกร้อย ลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งพัน บาทต่อ ห้าร้อย ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อ สี่ร้อย ลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้ สามร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ สองร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลาง วันนี้ สองร้อยหกสิบ บาทต่อ ห้า กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ สามร้อย บาทต่อ ห้า กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ